สวัสดีครับ คุณผู้ฟังกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการสรุปข่าว ราคาทองครับประจำวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับเป็นเช้าวันพุธนะครับกลางสัปดาห์พอดี นะครับ ราคาทองเมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าปรับตัวลงแรงมากทีเดียวครับ เพราะถ้าย้อนไปดูราคาย้อนหลังเนี่ยนะครับ สมาคมค้าทองคำประกาศราคารวมทั้งหมดหกครั้ง นะครับแต่ทั้งหกครั้งเนี่ยนะครับ คุณผู้ฟังครับ ไม่ได้ลงทั้งหมดฮะปรากฏว่านะครับปรากฏว่า ลงนะครับเฉพาะเนี่ยช่วงเช้าไปถึงบ่ายๆนิดๆเองฮะ หลังจากนั้นเนี่ยพอเริ่มจะแดด ร่มลมตกเนี่ยภาษาบ้านเราเนี่ยนะครับ สักบ่ายสามโมงนะครับ ตลอดไปจนถึงตลาดปิดเนี่ยปรากฏว่าราคาทองโลกปรับตัวขึ้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาทองสมาคมเลยปรับตัวขึ้นตามเพราะเขาอ้างอิง ราคาทองคำโลกอยู่แล้ว นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูราคาย้อนหลังกันนิดหนึ่งครับคุณผู้ฟังครับ คือครั้งแรกเนี่ยประกาศมาเนี่ยนะครับลบสามร้อยเลย ถ้าเทียบกับเมื่อวันซืนนะครับ ทองคำแท่งเนี่ยขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันสามร้อย บาทครับ รับซื้อคืน สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย บาท รูปพรรณเนี่ยลงมาเหลือ สองหมื่นหกพันแปดร้อย บาทครับ รับซื้อคืน สองหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบห้า นะครับนั่นคือครั้งที่หนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยนะครับอีกสามครั้งก็คือครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ นะครับช่วงเช้าเกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็มีช่วงบ่ายอีกสองครั้งบ่ายโมง ครึ่งกับบ่ายโมงสี่สิบห้านาทีลงครั้งละห้าสิบบาทครับ ครั้งที่สองก็ลงอีกห้าสิบบาท ครั้งที่สามก็ลงอีกห้าสิบบาท ครั้งที่สี่ลงไปอีกห้าสิบบาท ซึ่งเป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วครับครั้งที่สี่ นะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับครั้งที่สี่ทองคำแท่งเนี่ยขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รูปพรรณตอนนั้นขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ แต่หลังจากนั้นครับ บ่ายสองโมงครึ่งบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงนะฮะ ประกาศอีกสองครั้งแต่ขึ้นครั้งละห้าสิบบาทครับเพราะช่วงนี้เองตอนนี้ นะครับตอนนั้นนะครับประธานโทษตลาดยุโรปก็เปิดแล้วครับ คือตลาดทองเนี่ยนะครับเขาเปิดกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงตีสี่ นะครับมันก็เลยมีคำโฆษณาของทองคำแท่งออนไลน์ที่เทรดนะครับตามราคาทองคำโลกนะครับ คือเจ็ดโมงเช้าถึงตีสี่ครับ นะครับ เพราะว่าเทรดนะครับหรือซื้อขายเนี่ยทองโลกมาตั้งแต่เนี่ยออสเตรเลียญี่ปุ่นนะครับ สิงคโปร์เนี่ยตอนนี้เนี่ยฮะไล่มาเรื่อยๆเนี่ยก็เปิดหมดแล้วฮะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ย เจ็ดโมงเนี่ยบ้านเราก็จะเปิดละ เห็นไหมครับ เขาเปิดกันเจ็ดอย่างนี้เลยฮะไล่มาเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวไปจีนนะครับไปอินเดียตลาดใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็ไปถึงตลาดยุโรปแล้วก็ข้ามไปถึงสหรัฐอเมริกาแทบจะทั้งคืน ทั้งวันทั้งคืนต้องพูดอย่างนี้ ครับ ช่วงบ่ายราคาทองปรับตัวขึ้นมาและราคาสุดท้าย กลายเป็นว่านะครับ ทองคำแท่งเนี่ยขายออกไปละ สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ฮะ ถ้าเทียบกับการประกาศครั้งแรกนะครับจริงๆแล้ว จาก สองหมื่นหกพันสามร้อย ของทองคำแท่งเนี่ยลงมาอีกห้าสิบบาทเองฮะ นึกภาพออกใช่ไหมฮะ งั้นราคาขายออกสุดท้าย สองหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ ราคารับซื้อคืนทองคำแท่งสุดท้ายอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าสิบ บาทคือขึ้นมายืน สองหมื่นหกพัน ได้ฮะราคารับซื้อคืน ครับ ส่วนรูปพรรณนะครับเมื่อวานขายออกราคาสุดท้าย สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ รับซื้อคืนราคาสุดท้าย สองหมื่นห้าพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท นะครับเห็นไหมครับเพราะมีแรงพอลงไปมากๆนะครับลงไปต่ำๆมีแรงซื้อกลับเข้ามาทันที เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันก็มีผู้จัดการกองทุนบางกองทุนนักลงทุนบางกลุ่ม นะครับเศรษฐีบางคนก็มองเหมือนกันว่าเศรษฐกิจโลกไม่ดีจริงๆนะครับเพราะข่าวเนี่ยมันออกมาเนี่ยนะครับเกี่ยวกับวัคซีนได้รักษาโรคเนี่ยที่ออกมานะครับ ต้องบอกว่ายังนะครับไม่มีการรักษาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับแล้วมีคอมเมนต์ของของสมาชิกนะครับหรือคุณผู้ชมท่านหนึ่งเนี่ยในนี้ต้องขอบคุณไว้ด้วยเลยครับที่ เอ่อเพราะว่าจริงก่อนหน้านี้นะครับมีอยู่สองเจ้าเท่านั้นที่องค์การอนามัยโลกเนี่ย จากสี่สิบสี่เจ้านะฮะ สองเจ้าเท่านั้นที่องค์การอนามัยโลกเองเนี่ย เขาบอกว่ามีความคืบหน้าสามารถไปทดลองกับมนุษย์ได้แล้วเนี่ยมากที่สุด นะครับแต่สมาชิกหรือว่า คุณผู้ชมคุณผู้ฟังท่านเนี้ยนะครับช่วยมาอัปเดตให้ในคอมเมนต์นะครับตอนนี้มีแปดบริษัทแล้วครับที่แข่งกันอยู่ แต่คุณผู้ชมเนี่ยเวลาเราได้ยินข่าวส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทจากสหรัฐเห็นไหมครับพยายามที่จะล็อบบี้ ให้เป็นบริษัทแรกๆที่ผลิตวัคซีนได้ ถามว่าทำไมก็คิดง่ายๆครับก็ขายได้กำไรเละเลยฮะตอนนี้ใครคิดยาตัวนี้ได้ นึกภาพออกนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยตอนนี้นะครับในข่าววัคซีนที่ออกมา ถ้าให้ชี้ชัดลงไปเลยวันนี้นะครับเมื่อคืนมันมีการไปสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านวัคซีนท่านหนึ่ง นะครับปรากฏว่าความเห็นตาลปัตรเลยครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็บอกว่ามันยังมีอะไรที่ขาดอยู่มากซึ่งจริงๆเราก็รู้มาก่อนนั่นแหละแต่เอาชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับเขาบอกว่าข้อมูลการตอบสนองของวัคซีนเนี่ย ของอาสาสมัครทั้งสี่สิบห้ารายเนี่ย ผลการวิเคราะห์เนี่ยแอนติบอดีของมีเพียงแปดคนเท่านั้นแหละที่เอามาบอกกัน คืออะไรดีก็เอามาบอกกันน่ะ คำถามที่น่าสนใจอ้าวแล้วแล้วที่เหลือล่ะ ถูกไหมครับ อีกอีกที่เหลือเท่าไหร่เนี่ยสามสิบเจ็ดรายหายไปไหนทำไมไม่เอามาบอก ถูกไหมฮะเพราะนั้นเองเนี่ยมันเป็นคือคือพูดสรุปรวมเนี่ยก็คือมันยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงในการเทส นะครับถึงแม้เนี่ยบริษัทบอกว่าจริงๆนั้นจะมีการแบ่งการทดสอบมานู่นนี่นั่นเนี่ยแอนติบอดีมันให้ผลที่ดี นะครับแล้วก็เอาอาสาสมัครมาคือก็แจงตัวเลขออกมานะในสี่สิบห้าคนเนี่ยเอามาสุขภาพดีนะอ่า เป็นอาสาสมัครที่ สุขภาพดีนะสิบแปดถึงห้าสิบปีสิบแปดถึงห้าสิบห้าปีปรากฏว่ามันก็ไปไม่คือมันมันไปคนละทางเวลาเขาเอามาดีเบตกันนะ ซึ่งก็บอกอยู่แล้วว่าจริงๆแล้วตัวเลขจากสี่สิบห้ารายมีเพียงแปดรายเท่านั้นที่เป็นข้อมูลคำถามที่น่าสนใจคือสามสิบเจ็ดรายเป็นยังไง สุขภาพยังดีอยู่ไหม หายหรือยังหรือว่ายังนอนเตียงอยู่เหมือนเดิมนะครับ นึกภาพออกนะฮะเพราะนั้นเองเนี่ยพอมันยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นสหรัฐลงเลยครับเมื่อวาน และจริงๆอย่างที่ผมเรียนไปครับมันเป็นแค่ข่าวและความหวังตลาดหุ้นชอบความหวังครับเพราะเก็งกันไปก่อน จะได้ซื้อถ้าความหวังเป็นจริงคนที่เข้าซื้อก่อนจะขายหุ้นในราคาแพงมากคุณผู้ชมนึกออกไหม แต่ภาพมันกลับกันครับ พอช่วงการสัมภาษณ์ของผู้เชี่ยวชาญวัคซีนรายนี้เนี่ยที่มาวิจารณ์ผลการทดลองวัคซีนของบริษัทโมเดอร์นาเนี่ยออกมาปรากฏว่า หุ้นของบริษัท ลงเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหุ้นราคาร้อยบาทก็ลงมาสิบบาทเลยแหละครับขาดทุนยับครับคนที่ซื้อมาเนี่ยต้องบอกอย่างนี้เลย เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเองอ่ะตอนนี้จริงๆนะครับยังไม่มียาต้านยารักษาก็ยังไม่มีต้องบอกว่ายังไม่มาดีกว่านะครับเพราะเพราะทุกคนรวมทั้งคุณผู้ชมกับผมก็อยากจะหลุดไปจากสถานการณ์นี้อยากจะให้มีไวๆเอาใจช่วยกันนั่นแหละ นะฮะแต่ยังไม่มี นะครับเราต้องท่องไว้ก่อนแล้วยังไม่มี นะและสิ่งหนึ่งที่สะท้อนเนี่ยนะครับก็คือยอด ผู้ติดเชื้อเนี่ยกระพริบตาแป๊บเดียวนะครับจากต้นอาทิตย์ในตอนนี้นะฮะ สี่ล้านเก้าแสนแล้วนะครับ สี่ล้านเก้าแสนแปดหมื่นด้วยนะครับ พรุ่งนี้มีโอกาสทะลุและแตะห้าล้านแน่นอนครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับ นี่ครับเสียชีวิต สามแสนสองหมื่นสี่พัน รายหายแล้ว หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นหกพัน ราย ยังติดต่อเนื่องครับยังติดอยู่ครับยังควบคุมกันไม่ได้ด้วยซ้ำไป สหรัฐยังเป็นเบอร์หนึ่งตัวเลขกลมๆ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น รายครับ ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เสียชีวิตไปแล้ว เก้าแสนสามพัน ประทานโทษเสียชีวิตไปแล้ว เก้าหมื่นสามพัน ราย จะแตะ หนึ่งแสน อยู่แล้วครับ เห็นไหมครับบ้านเราเองเนี่ยนะครับ ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อล่าสุดเนี่ยเจออีกสองรายเมื่อวาน สามพันสามสิบสาม ราย และไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่ม สิงคโปร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่โดนหนักที่สุดเนี่ยตอนนี้เริ่มลดลงนะฮะแต่ก็ยังเยอะอยู่เพราะ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ หกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยแทบทุกวันเนี่ย วันนี้เจอลดลงครึ่งหนึ่ง สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด รายครับรวมแล้ว สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ราย ก็เอาเป็นว่านะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยสิงคโปร์นำเลยฮะ แต่ผู้เสียชีวิตคือยี่สิบสองราย นะฮะ ปัจจัยกดดันยังคงอยู่ครับยังไม่หายไปไหน ปัจจัยใหม่ยังไม่มา เห็นไหมครับเพราะนั้นเลยพาตลาดหุ้นสหรัฐลงขึ้นมาเก้าร้อยได้ก็ลงไปแทบจะสี่ร้อยจุดได้ครับ เมื่อวานลงไปสามร้อยเก้าสิบจุด ปิดไปที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อยหก จุดครับเปลี่ยนแปลงไป หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วพาตลาดอื่นๆลงไปด้วย นะครับอย่างเช่นนะครับ ดัค หรือตลาดหุ้นเยอรมันเนี่ย อันนี้ปิดบวกเล็กน้อยสิบหกจุดเดี๋ยวผมมาบอกว่าเพราะทำไมนะครับขอไปรายงานที่ ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสก่อนฮะลงไปสี่สิบจุด ปิดไปที่ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบแปด จุด ฟุตซี่ของอังกฤษนะครับตลาดหุ้นเขาเนี่ยลงไปสี่สิบหกจุด นะครับ ปิดไปที่ หกพันสอง จุดนะครับ เยอรมันเนี่ยที่ยังยืนอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าเมื่อวานมีข่าว ว่า นะครับจะตั้งกองทุนฟื้นฟูเศรษฐกิจเนี่ยวงเงิน ห้าแสนล้านยูโรคือเอาพยุงเศรษฐกิจ มองภาพออกนะครับก็ก็ต้องช่วยกันหมดต้องกระตุ้นเศรษฐกิจกันหมดนะตลาดหุ้นตอบรับเล็กน้อยเห็นไหมครับ เนี่ยฮะ ส่วนบ้านเรานะครับ ดาวโจนส์ปิดลบใช่ไหมบ้านเราบวกฮะ ยี่สิบสามจุดแล้วทะลุ หนึ่งพันสามร้อย มาเรียบร้อยแล้วปิดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้า จุดนี่เรื่องเรื่องต้องบอกว่าเรื่องดีนะครับเพราะแนวต้านนะครับหรือระดับที่ หนึ่งพันสามร้อยเก้า จุด นะครับราคาที่ปรับขึ้นมาขนาดนี้มันสะท้อนว่าตอนนี้ต่างชาติเองกองทุนหรือเศรษฐีเงินไหลเข้ามาซื้อหุ้นบ้านเรา แล้วมันสะท้อนอีกตัวคือค่าเงินบาทที่ยังแข็งค่าอยู่ นะครับเช้าวันนี้สามสิบบาทเก้าสิบสตางค์ต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ครับ หลุดสามสิบสองแล้วนะฮะ สามสิบสี่บาทแปดสิบเจ็ดสตางค์ต่อหนึ่งยูโร สามสิบเก้าบาทสิบเอ็ดสตางค์ต่อหนึ่งปอนด์สเตอร์ลิง ยี่สิบเก้าบาทห้าสิบห้าสตางค์ต่อหนึ่งร้อยเยนและสี่บาทสี่สิบเก้าสตางค์ต่อหนึ่งหยวนเทียบทุกพวกทุก ทุกทั่วภูมิภาค บาทแข็งหมดครับ อย่างที่ได้เรียนไปยังเป็นสาเหตุหลักนะครับตอนนี้นะครับคือนะครับบ้านเราเนี่ย ยอดผู้ติดเชื้อต่ำ เราฟังคุณหมอกันเห็นไหมครับ เราฟังเจ้าหน้าที่บุคลากรการแพทย์กันเราใส่หน้ากากกัน นะครับเรามีเจลเรามีแอลกอฮอล์นั่นคือการป้องกันตัว ในมุมที่ดีคือเราผลิตอาหารได้ เราปลูกข้าวได้เราส่งออกข้าวได้ เราส่งออกอาหารแปรรูปได้ไก่สดแช่แข็งปลากระป๋องส่งออกได้บ้านเราเมืองร้อนชื้นหาอาหารเองได้ ในขณะที่บ้านคนอื่นเขาเนี่ยล็อกดาวน์เนี่ยแล้วใกล้หน้าหนาวเนี่ยจะเอาอะไรกินเนี่ยนะ หลายๆเหตุผลอย่างที่ได้เรียนมาตอนนี้ค่าเงินบาทแข็งตลาดหุ้นขึ้นเห็นไหมครับ และวันนี้ต้องไม่ลืมครับวันนี้มีการประกาศดอกเบี้ยเชิงนโยบายนะ ดอกเบี้ยเชิงนโยบายเนี่ยพูดภาษาชาวบ้านคืออัตราดอกเบี้ยที่ธนาคารแห่งประเทศไทยคิดกับธนาคารพาณิชย์ ไม่ใช่อัตราดอกเบี้ยที่เราเราท่านท่านไปธนาคารพาณิชย์อย่าง เค แบงก์ เอส ซี บี ไม่ใช่ นะครับประกาศออกมาก่อนเนี่ยตอนนี้นะครับของเดิม ศูนย์จุดเจ็ดห้า คาดว่าจะลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจครับ ทีนี้คาดว่าจะลดดอกเบี้ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะทำให้ค่าเงินบาทอ่อนได้พอค่าเงินบาทอ่อนทองแพงได้อันนี้ไม่อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งแต่ต้องดูอารมณ์หรือว่าเงินที่มันจะไหลไปครับ เพราะว่าถ้ากระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะแสดงว่าบริษัทต่างๆที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยซึ่งตอนนี้เศรษฐกิจบางส่วนเริ่มกลับมาเปิดแล้วเนี่ยกล้าที่จะลงทุน มันเป็นผลดีอีกผลดีหนึ่งนะฮะเพราะ นะครับคือดอกเบี้ยต่ำคนกู้มาจ่ายดอกเบี้ยไม่เท่าไหร่ และตอนนี้เศรษฐกิจแย่เนี่ยใครยังยืนอยู่ได้เนี่ยคู่แข่งล้มหายตายจากไปเนี่ย มันเรียกว่าจะมันตาลปัตรนะครับมันหลายตลบเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นบริษัทไหนที่ยังยืนอยู่ได้ไม่กระทบกระเทือนมากนักแถมเป็นบริษัทที่อยู่ในหมวดเกษตรกรรมหรือผลิตอาหารดีหมด เห็นไหมครับเนี่ยฮะตลาดหุ้นเลยขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมของตลาดหุ้นเนี่ยตลาดหุ้นลงเมื่อวาน ปัจจัยหลักเนี่ยก็คือวัคซีนนี่แหละครับ เอาครับจริงๆพอไปถามผู้เชี่ยวชาญเขาก็ชี้มาให้ดูว่าสี่สิบห้าคนเอามาแปดคนเองที่บอกว่าผลดีสามสิบเจ็ดคนหายไปไหนเนี่ยเอาพูดกันง่ายๆแค่เนี้ย ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้แปดบริษัทแล้วที่มีแคนดิเดตในการแคนดิเดตคือนะครับ ได้รับการยอมรับจากองค์การอนามัยโลกครับคือวัคซีนที่จะเอามาใช้ได้เนี่ยไม่ใช่สหรัฐเป็นคนบอกว่าให้ใช้หรือไม่ให้ใช้นะฮะ นะครับแต่เขาทำตัวไปประมาณว่านะครับประเทศเขาอ่ะได้ใช้แน่ๆเห็นไหม ไม่ใช่ครับ คือองค์การอนามัยโลกครับ ที่จะนะครับประกาศว่าวัคซีนตัวไหนเนี่ยได้ผลดีที่สุด เห็นไหมครับเพราะเรื่องนี้มันมีการเมืองและผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอย่างที่เรียนไปครับบริษัทไหนคิดได้ผลิตได้องค์การอนามัยโลกยอมรับรวยเละหุ้นขึ้นแน่นอน ถูกไหมครับ ทีนี้นะครับพอตลาดหุ้นลงเมื่อวานจากภาพรวมนะครับที่ข่าวออกมาเรื่องวัคซีนเนี่ยผมจะไปพูดละเอียดอีกครั้งหนึ่งตอนวิเคราะห์หลังจากนี้นะครับ ปรากฏว่านะครับตลาดหุ้นดาวโจนส์ลงพอดาวโจนส์ลงตลาดทองขึ้นซึ่งมันมาตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วแหละ นะครับที่ตลาดยุโรปเริ่มเปิดมันก็เริ่มขึ้นแล้ว นะครับและล่าสุดยังขึ้นต่อนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสี่ ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ นะครับและตอนนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ขึ้นมาอีกฮะ ซึ่งถ้าไปดูราคาทองออนไลน์ตอนนี้ทองออนไลน์ก่อนนะครับทองคำแท่งออนไลน์ที่เขาซื้อกันแล้วซื้อขายกันแล้วเนี่ย ตอนนี้ขายออกบาทละ สองหมื่นหกพันสามร้อย หกสิบเอ็ด บาท รับซื้อคืน สองหมื่นหกพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด บาทส่วนต่างนะครับสองร้อย อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทส่วนต่างคือเอาราคาขายออกกับราคารับซื้อคืนมาลบกัน เหมือนราคาสมาคมเห็นไหมฮะขายออกกับรับซื้อคืนเนี่ยถ้าเป็นทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะสองร้อย แต่ทองคำแท่งออนไลน์มันแคบหน่อยนะครับคือหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับถ้าเอาแคบที่สุดคือตอนนี้เป็นทองโฟร์ไนน์คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นทองคำแท่ง นะผู้ผลิตเจ้าดังๆก็จะมาจากสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยทองโฟร์ไนน์เขารู้จักกันหมดนะครับทั่วโลกนะครับตอนนี้ส่วนต่างหนึ่งร้อยฮะ ขายออกไปแล้ว สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสิบแปด รับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบแปด ซึ่งถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปนะครับราคาสมาคมวันนี้น่าจะเปิดบวกนะฮะ ผมเดาไว้ก่อนว่านะครับถ้านิ่งๆอย่างนี้ต่อนะ สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ ครับ ขายออกรับซื้อคืน สองหมื่น นะครับ หกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าประกาศ สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ จะขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยบาทครับ จะขึ้นมาอีกหนึ่งร้อยบาทและถ้าเทียบกับเมื่อวานเนี่ย ราคาเปิดต่อราคาเปิดด้วยกันเมื่อวานเปิด สองหมื่นหกพันสามร้อย ใช่ไหมถ้าวันนี้เปิด สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ เห็นไหมครับ จะแพงกว่าเมื่อวานเนี่ยถ้าราคาเปิดครั้งแรกด้วยกันอีกห้าสิบบาทอีกห้าสิบบาท และถ้าใครที่ซื้อได้ครั้งที่สี่เมื่อวานนะครับที่ทองคำแท่งเขาขายออกบาทละ สองหมื่นหกพัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ย วันนี้ถ้าราคาสมาคมประกาศนะครับราคาขายออก สองหมื่นหกพันสามร้อยห้าสิบ ถูกไหมราคารับซื้อคืนก็จะเท่าคือเท่าทุนนะฮะคือ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ห้าสิบ และถ้าระหว่างวันขึ้นมาอีกนะมีกำไรเลยนะครับ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทองมันผันผวนจริงๆ คำว่าผันผวนคือบางทีก็ลงลงเพราะมีคนขาย นะครับแต่พอถูกถูกแล้วเนี่ยจะมีนะครับคนที่เห็นแล้วก็เข้าไปซื้อเหมือนเดิมแล้วมันก็ขึ้น ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับคือซื้อกันเนี่ยบางทีก็ต้องรออาทิตย์หนึ่ง เดือนหนึ่ง ไตรมาสหนึ่งคือสามเดือนหนึ่งปีบางทีก็เป็นปีกว่าจะได้ นะครับราคาที่ต้องการแต่ตอนนี้ครับ ประมาณว่าวันเดียวก็ได้ละ ซึ่งผมเรียนทุกครั้งว่าราคาทองที่แพงหรือถูกขึ้นมาไม่ใช่เพราะตัวเขาเอง มันเป็นเพราะนะครับมันเป็นเพราะนะครับตัวตลาดทุนอย่างเช่นตลาดหุ้น ตัวค่าเงินที่มันผันผวนเนี่ยคนเนี่ยปกติเขาจะชอบไปซื้อซื้อขายขายลงทุนกันในหมวดตรงนั้น แต่พอภาวะเศรษฐกิจไม่ดีเขาขายออกมาเขามีเงินสดเขาไม่รู้ไปทำอะไรก็มาพักที่ทองเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีคอมเมนต์ของของคุณผู้ชมท่านหนึ่งเนี่ย น่าสนใจมากนะครับฝากคำถามไว้น่าสนใจทีเดียวเขาบอกว่า ถ้าขายทองแล้วเนี่ยได้กำไรมาเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้จะทำอะไรดี ผมเรียนว่าอย่างนี้ครับ เวลาเกิดวิกฤตเศรษฐกิจทุกครั้งนะฮะบ้านเราต้มยำกุ้งเองที่เคยเกิดนะครับหรือนะครับเศรษฐกิจสหรัฐที่เกิดวิกฤตช่วงนั้นเนี่ย สิบปีที่แล้วที่ทำให้ทองขึ้นบ้านเราก็ยังพอได้รับผลกระทบอยู่บ้างเนี่ย เช่นเดียวกันตอนนี้ที่เกิดวิกฤตเนี่ยรวมทั้งบ้านเราก็ได้รับผลเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งนะครับพอทองขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับทองราคาขึ้นใช่ไหมมันจะสวนทางกับ property property คืออะไรอสังหาริมทรัพย์ เพราะเศรษฐกิจไม่ดีนี่ครับ คุณผู้ฟังลองคิดดูฮะหรือผู้ฟังคุณผู้ฟังน่าจะเห็นภาพและตอนนี้นะครับ บ้านเองเนี่ยที่สร้างใหม่ๆเนี่ยเริ่มจะออกโฆษณากันแล้วนะครับ อยู่ก่อนฟรีหนึ่งปีไม่ต้องผ่อน อยู่ก่อนเลยสองปี ถามว่าทำไมตอนนี้กำลังซื้อหดหายไง เศรษฐกิจไม่ดีไง ทีนี้เนี่ยคนที่สร้างบ้านหรืออสังหาริมทรัพย์เนี่ยซึ่งค่อนข้างจะกู้กับธนาคารที่เยอะจำนวนเงินเยอะๆมากต้องการปิดยอดครับ เพราะตอนนี้ถ้าเทียบกับระหว่างหน้ากากอนามัยข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องเนี่ยกลับไปซื้อบ้าน คุณผู้ชมลองคิดดูคนทั่วไปจะเอาอะไร ก็ต้องเอาปัจจัยสี่ ในเรื่องการกินไว้ก่อน บ้านยังอยู่ได้หลังเก่าไม่เป็นไรครับแต่ข้าวอดไม่ได้น้ำอดไม่ได้นะครับเสียชีวิต เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าคุณได้กำไรจากทอง มากๆเยอะๆแล้วเนี่ย หันไปดูอสังหาริมทรัพย์ที่ราคาหล่นลงมาและผมเชื่อว่าอสังหาริมทรัพย์จะถูกลงหลังจากนี้ครับ นี่ครับเป็นวิธีโยกเงินครับเราคิดแบบเศรษฐีกันนิดนึง นะครับเราอาจจะไม่ได้เป็นเศรษฐีกันถูกไหมครับแต่เราใช้วิธีคิดแล้วไปดูบ้านมือสองเนี่ยนะมีคนร้อนเงิน นะครับมีคนตกงานจำเป็นจะต้องเปลี่ยนจากบ้านหลังใหญ่นะไปอยู่อาจจะเป็นทาวน์โฮมทาวน์เฮาส์หน่อยนะครับแล้วเอาส่วนต่างไปใช้ชีวิตต่อเพื่อหางานใหม่ เพราะโดน lay off มา บางคนมีบ้านอยู่ที่กรุงเทพ นะครับโดน lay off มาก็ต้องขายบ้านแล้วกลับต่างจังหวัดเอาทุนเนี่ยครับที่ขายบ้านได้ไปต่างจังหวัด เห็นไหมแต่จะขายราคาแพงก็ไม่ได้อีกเพราะไม่มีใครซื้อเนี่ยราคามันจะลงครับช่วงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณไปดูได้เลยเกษตรฐีช่วงนี้เขาจะกว้านเก็บอสังหาริมทรัพย์กัน เห็นไหมครับเขาจะโยกกันต่อละนะครับเริ่มโยกกันต่อแต่ตอนนี้ถามว่าทองหมดขาขึ้นหรือยังก็ต้องตอบว่ายังฮะ นะครับคุณดูไปเรื่อยๆคุณดูไปเรื่อยๆก็ได้เกี่ยวกับราคาอสังหาริมทรัพย์เล็งไปก่อนก็ได้ครับเพราะอย่างน้อยที่สุดนะพอสมมุติทองจะลงวัคซีนมาเศรษฐกิจไม่ได้ดีทันควันหรอกครับมันต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู และตัวที่ดินเองหรือบ้านเองเนี่ยมันยังยังยังลงอีกนานครับยังอยู่อีกนานคุณใจเย็นๆนะครับ ที่ผมบอกว่าเป็นอย่างนี้เพราะถามว่าทำไมคนที่ลงทุนทองคำได้เนี่ยลักษณะนิสัยหนึ่งต้องอดทนเก่ง และเป็นคนใจเย็น ถูกไหมครับ ถ้าคุณไม่มีสองสิ่งนี้อยู่เนี่ยสักนิดเดียวเลยเนี่ยคุณอยู่ไม่ได้ครับคุณจะลงทุนทองแล้วคุณจะขายเลยเมื่อไหร่มันจะขายเมื่อไหร่มันจะขึ้นคุณจะอยู่ไม่สุข แต่ถ้าคุณลงทุนทองคำได้เนี่ยคุณต้องมีสองอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทั้งสองอย่างประกอบกัน คุณต้องอดทนเป็น บางทีคุณไม่รู้ตัวนะว่าบางทีเราไม่รู้ตัวด้วยว่าเราเป็นคนมีความอดทนสูง ถูกไหมครับ บางทีเราไม่รู้ตัวด้วยในบางเรื่องเราใจเย็นๆได้เรารอจังหวะ ก็เหมือนสิงโต เวลาออกล่าก็ซุ่มนิ่งนั่งนิ่งๆแล้วตะปบเหยื่อกินทีเดียวอิ่มอย่างเงี้ยเนี่ยคนลงทุนทองเนี่ยเวลาเขาได้กำไรกัน มันมีคุณพี่ท่านหนึ่งอ่ะ นะครับที่คอมเมนต์บอกมาว่าตอนนี้ถือทองรูปพรรณอยู่ต้นทุน สองหมื่นหนึ่งพัน จะขายดีไหม ผมเอามาประกอบกับอีกคอมเมนต์หนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าขายแล้วเนี่ยจะเอาไปทำอะไรก็อย่างที่เรียนไปครับนี่ตอบสองคำถามเลยครับ ถ้าท่านมีกำไรแล้วเนี่ยจะรอซื้อทองต่อก็ได้ นะครับหรือจะขยับขยายไปในอ่า นะครับไอสิ่งที่ใหญ่ขึ้น อย่างเช่นบ้านซึ่งไม่จำเป็นต้องรีบเลยครับรอดูครับยิ่งบ้านมือสองยิ่งถูกเข้าไปอีกครับ และตอนนี้ถ้าคุณมี background นะครับหรือนะครับตัวที่เขาเรียกว่า statement นะครับเครดิตดีๆเนี่ยธนาคารแทบอยากจะให้กู้ มันคนละเรื่องกันนะครับตอนนี้ นะครับธนาคารอยากจะปล่อยก่อนหน้านี้เศรษฐกิจดีๆไม่ยอมปล่อยเลยนู่นนี่นั่นนะครับกับถึงแม้เราจะมี background ดีขนาดไหนเห็นไหม นี่เป็นการลงทุนต่อยอดไปแต่ผมเชื่อว่าจะคุยได้เรื่อยๆฮะเพราะตอนนี้นะครับทองยังไม่หายไปไหนที่ไม่หายไปไหนเพราะถามว่าทำไมตลาดหุ้นก็ยังไม่ดี ที่บอกว่าตลาดหุ้นยังไม่ดีคือ ไวรัสยังไม่ได้หายไปจากโลก เพราะยาต้านยังไม่มียารักษายังไม่มาไง เห็นไหมครับโดยสรุปเนี่ยทองยังอยู่ในภาวะขาขึ้น แต่จังหวะในการขึ้นมันมีจังหวะลงเพราะการเทขายทำกำไรบ้างแล้วเขาก็เห็นไหมฮะก็เล็งจุดที่ถูกเข้าไปซื้อแล้วก็ไปขายแพงๆต่อเนี่ยเป็นเป็นเริ่มเป็นจังหวะแล้ว หลังจากนี้เนี่ยจะไม่ค่อยเห็นภาพเลยนะจะขึ้นพรวดเดียวเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่เหวี่ยงกันประมาณนี้เพราะตอนนี้มีการเริ่มเก็บเนี่ย ทองกันเยอะขึ้น นะครับในช่วงสักสามเดือนที่ผ่านมาเขาก็เล็งมาเฮ้ยขึ้นไปอีกเดี๋ยวต้องมีขายบ้างแหละ แล้วถือเงินสดคือขายแพงๆแล้วถ้าลงมาก็ยังจะซื้ออยู่เพราะเศรษฐกิจยังไม่ดีเนี่ยเราต้องเล็งไว้แบบนี้ครับ แล้วเข้าไปซื้อที่ถูกครับ อย่าเห็นทองวิ่งวิ่งแล้วราคาแพงๆแล้วรีบเข้าไปซื้อแบบนี้ติดดอยง่ายมากนะครับติดดอยง่ายนะ แล้วต้องทนอีกนะครับ คือบางทีถ้าเรารู้จังหวะจากโคนดีๆ เราแทบจะไม่ต้องทนดอยเลยคือมีจังหวะขายออกได้พอถูกก็กลับมาซื้อใหม่เห็นไหมครับ ให้เป็นจังหวะจังหวะอย่างนี้ไป อีกเรื่องหนึ่ง นะครับถามกันหลังไมค์เข้ามาเยอะในการพิจารณาร้านทอง ให้สังเกตครับถ้าคุณไม่กล้าเข้าไปถามเขาเนี่ยวันเสาร์อาทิตย์ขับรถผ่าน เขาเปิดไหม บางทีขับรถเล่นนั่นแหละนะทุกๆอาทิตย์ไปดูสิราคาวันอาทิตย์ไหนเวียงๆอ่ะ ถ้าเขาเปิดเนี่ยก็แสดงว่ามีคนก็แบบเออเขาไม่ได้ติดธุระถูกไหมครับเนี่ยคุณก็เล็งร้านนั้นแหละครับ ถูกไหมฮะแล้วก็เข้าไปคุยรู้ให้รู้จักมักจีเขายินดีบริการอยู่แล้วอ่ะเฮียชื่ออะไรซ้อชื่ออะไรเออวันเสาร์เปิดไหมเปิดถึงกี่โมงคุยไปก่อน อ่ะทองแท่งซื้อขายกันยังไงอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็เข้าไปสอบถามเข้าไปคุยก่อนนะเขาคุยอยู่แล้วครับ ร้านทองก็อยากได้ลูกค้าอยู่แล้วนะไม่ต้องกลัวนะครับเข้าไปถามวันเสาร์เปิดกี่โมงนู่นนี่นั่นว่ากันไป เห็นไหมครับค่อยๆดูไปครับนะสิ่งหนึ่งตอนนี้นะครับสิ่งหนึ่งตอนนี้คือมันยังดีอยู่ตลาดหุ้นนะไม่ได้ไปไหน <laughs> มันก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้แหละครับเพราะข่าวมันยังแบบว่าเศรษฐกิจมันยังไม่ดีอ่ะ เศรษฐกิจจะดีได้ไม่ใช่ข่าวไม่ใช่ความรู้สึกครับเป็นเพราะตัวเลขเศรษฐกิจที่ไปวัดมา ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจที่ไปวัดมาอย่างเช่นตัวเลขผลผลิตมวลรวมประชาคือผมพูดภาษายากๆคือ เอาว่า จี ดี พี ที่เขาชอบพูดกันอ่ะถ้ามันขึ้น ตัวเลขการว่างงานลดลงมีการจ้างงานเยอะขึ้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเศรษฐกิจก็ดีตลาดหุ้นก็จะขึ้นเดี๋ยวทองก็จะโดนขายไปเรื่อยๆ แต่ยังไม่ถึงเวลานั้นครับตอนนี้ยังดีอยู่กับทอง โอเคนะครับ โดยภาพรวมเนี่ยยังดีอยู่ครับแล้ววันนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ต้องมาหาจุดกันต่อว่าถ้าเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยไปขายจุดไหนดี ส่วนคนที่ถือยาวๆเนี่ยนะครับยังถ้ายังไม่ได้ขายขายตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย นะครับเดี๋ยวตามมาหลังจากนี้ในการคลิปการวิเคราะห์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งไว้หน่อยฮะเดี๋ยวมันจะเตือนเวลาออกคลิปใหม่ นะครับสำหรับช่วงเช้าวันนี้นะครับพอดแคสต์หมดเวลาลงแล้วนะครับเดี๋ยวประมาณสัก สิบโมงนะครับจะมีการวิเคราะห์ราคาตามมาต่อนะครับช่วงนี้ต้องลากัน